นัท มีเรียร่วมบุญกฐินเชียงใหม่ชาวเน็ตสงสัยอั้มอธิชาติหายไปไหน นัท มีเรียนักร้องสาวมากความสามารถได้ร่วมงานบุญกฐินที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเธอได้โพสต์ภาพและข้อความผ่านโซเชียลมีเดียบอกเล่าถึงความสุขและความประทับใจในการร่วมงานบุญกับเพื่อนสนิทนัท มีเรียเขียนแคปชั่นว่ากลับมาจากญี่ปุ่นก็ได้มาร่วมทำบุญกับคนที่เรารักขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพร้อมลุยงานแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ของนัท มีเรียและอั้ม อธิชาติ ภาพของนัท มีเรียที่ร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆมากมายแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่าอั้มอธิชาติซึ่งมักจะร่วมทำบุญกับนัท มีเรียในทุกๆปีไม่ได้ปรากฏตัวในงานนี้ด้วย มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตบางส่วนได้แสดงความเห็นผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการที่อั้มอธิชาติไม่ได้ร่วมงานบุญกฐินในครั้งนี้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นเพราะความไม่ลงรอยกันระหว่างทั้งคู่หรืออาจเป็นเพียงแค่ความบังเอิญที่ทั้งสองคนไม่ได้มีเวลาว่างตรงกัน อย่างไรก็ตามข้อความของชาวเน็ตที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจและความรักที่มีต่อทั้งนัท มีเรียและอั้มอธิชาติรวมถึงความอยากรู้เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ สรุป การที่นัท มีเรียร่วมงานบุญกฐินที่เชียงใหม่ในปีนี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆเป็นอย่างมากแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการที่อั้มอธิชาติไม่ได้ร่วมงานด้วยอาจเป็นเพราะความสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรืออาจเป็นเพราะความสนใจในชีวิตส่วนตัวของทั้งสองคน